ไปครับ นินหนีไปไหนแล้วครับ หนีไปไหนแล้วครับ มีธุระอะไรลูก มีธุระอะไร มีอะไรจะมาเจรจา หนีไปไหนลูก หนีไปไหน มานี่เร็ว มานี่มา อันเน่นเน่นเน่นแน่ อันเน่นเน่นเน่นแน่ไม่ยอมให้ถ่ายรูปล่ะ ไม่ยอมให้ถ่ายรูปล่ะ อันเน่นเน่นเน่นแน่ นินมีธุระอะไรครับ นินครับ นินจะไปไหนครับลูก นินจะไปไหนครับลูก เออ ขอถ่ายรูปหน่อยสิลูก เออเอาไปให้ เอฟ ซี ของนินดูนะ นินสุดที่รักของอีเคง นินครับ นินจะไปไหนครับ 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 นินมาอ้อนนะลูก อ้อนจะไปไหนลูก กินข้าวอิ่มแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วจะไปไหนต่อล่ะลูก